อยู่นี่รู้ดีนะครับว่า ปัญหาเรื่อง วิถีชีวิตของชาวบ้านกับป่าไม้เนี่ย มันมีปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันกระทบกันอยู่ดีนะฮะเพราะว่าหมู่บ้านของเราทั้งหมู่บ้าน เราตั้งอยู่ใจกลางป่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะหลีกเลี่ยงปัญหาในเรื่องความกระทบกระทั่งกันไม่ได้ เราจะอยู่กับป่าได้อย่างไร อย่างมีความสุขนะครับ อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ไม่ได้ถูกดำเนินการตามกฎหมาย จึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ชื่อโครงการอาจจะยาวหน่อยนะฮะ ผมก็เลยไปพบท่านผู้ใหญ่บ้านกกอกนะครับ แล้วก็ไปหา ลุงพล เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านกกอกบอกว่าผมเชิญไม่ได้หรอกครับ ต้องไปประสานผู้นำโดยธรรมชาติ ขอเอ่ยชื่อนิดนึงนะฮะก็คือลุงพลเขาถือว่าเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ วันนั้นก็เลยได้ไปที่บ้าน ตอนแรกก็กะว่าไปหาผู้ใหญ่บ้านที่เดียวน่าจะจบ ก็เลยไม่ได้ก็ต้องไปหาลุงพลก็ถึงได้เชิญพวกท่านมาในวันนี้นะฮะ ผมรู้ปัญหาว่าพวกเราเนี่ยอยู่กันมาแล้วก็ มีปัญหาในเรื่องการดำรงชีพการอะไรอยู่ในพื้นที่ป่านะครับ ก็อยากจะให้มาทำความเข้าใจกันในพื้นที่ตรงนี้ ทำไมผมถึงเลือกเอาที่วัดป่าริมทานเป็นสถานที่ที่เรามาพบปะกัน ก็เนื่องจากท่านเห็นไหมฮะ พอท่านเดินเข้าสู่รั้ววัดเนี่ย สถานที่มันจะเป็นคำบรรยายที่ดีที่สุด ผมคิดว่างั้นนะฮะเป็นคำบรรยายที่ดีที่สุดว่า สถานที่ทำไมถึงร่มรื่น นะฮะทำไมถึงสะอาดสะอ้าน ทำไมถึงเงียบสงบนะฮะทำไมถึงมีป่าผืนใหญ่อยู่รอบสถานที่แห่งนี้ ซึ่ง ท่านรู้ไหมครับว่าวัดป่าริมทานเนี่ย ในอดีตตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ถูกชาวบ้านบุกรุกนะฮะพื้นที่ป่าตรงนี้หัวโล้นหมด มองไปทางไหนมีแต่ไร่ มันสำปะหลังนะฮะมีแต่ไร่ หญ้าคอมมิวนิสต์หญ้าคานะฮะ พระอาจารย์แบนซึ่งท่านเห็นรูปตรงนี้ซึ่งท่านมรณภาพไปแล้วนะฮะ ท่านเป็นผู้มาสร้างวัดตรงนี้เดิมทีท่านใช้พื้นที่แค่20 ไร่ ผมเองตอนนั้นเป็นหัวหน้าโครงการพระบิอยู่ที่ตำบลกกตูมที่แก่งนาง ผมก็ได้มากราบนมัสการท่าน ผมมองข้ามไปห้วยฝั่งนู้นเห็นภูเขาภูผานาง มันเป็นภูเขาหัวโล้นทั้งหมดเลยก็เลยกราบนมัสการหลวงตาว่าหลวงตาครับ ทำยังไงดีฝั่งนู้นเนี่ย ป่าข้างบนเนี่ยจะเหลือถ้าเราปล่อยไปอย่างเงี้ยผมว่าเขาลูกนี้น่าจะหมด พระอาจารย์แบงก็เลยบอกว่าจะให้อาตมาทำไง มีอย่างเดียวครับท่านต้องชวนชาวบ้านปลูกป่า นะครับ สุดท้ายพระอาจารย์ของเราก็ได้นำศรัทธาทั่วประเทศ มาบริจาคในการชดเชยให้ราษฎร หมดเงินไปหลายสิบล้านนะครับ ในการที่เอาพื้นที่ฝั่งนู้นกลับมาทำการฟื้นฟูป่า จนปัจจุบันนี้พื้นที่ป่าเดี๋ยวจะพาภาคบ่ายจะพาท่านไปดูงานว่า ป่าในพื้นที่ตรงนี้มันฟื้นตัวโดยธรรมชาติแล้ว ผมก็มาจับจุดว่าหมู่บ้านไหนบ้างครับพระอาจารย์ที่มาช่วยฟื้นป่าในพื้นที่ตรงนี้ ก็ มีลูกศิษย์ท่านหลายคนก็แนะนำผมว่าก็มีบ้านหลักก็คือบ้านควนวุ่น ซึ่งเป็นแรงงานหลักนะฮะ บ้านขัวสูง นะครับบ้านกกอก ผมไปหาลุงชาญนั้นบอกว่าลุงชาญกกอกเราได้มาช่วยฟื้นฟูป่าตรงนี้ไหม ก็ลุงชาญก็ยืนยันว่าเราเคยได้มานะครับ ในระยะเวลา10 ปีที่พระอาจารย์ท่านทำงานตรงนี้เนี่ยผืนป่ามันก็ดีขึ้นฟื้นตัวขึ้น โดยใช้ธรรมะนำการปฏิบัติ ท่านใช้หลักอะไรรู้ไหมครับ หลักที่ผมเขียนในโครงการก็คือบอยไม้วอแหวน แล้วก็รอเรือ นะครับ บอยไม้คืออะไรบอยไม้คือพวกท่านที่นั่งอยู่นี่แหละครับก็คือบ้าน บ้านก็ประกอบด้วยประชาชนนะครับประกอบด้วยผู้นำ จะเป็นผู้นำโดยกฎหมายก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นผู้นำโดยธรรมชาติอย่างลุงพลเนี่ยก็ถือเป็นผู้นำเขาเรียกว่าผู้นำโดยธรรมชาติ นะครับ มาร่วมกันขับเคลื่อนตรงนี้จนประสบความสำเร็จอย่างที่ท่านเห็น นี่คือเหตุผลที่ผมเลือกพื้นที่ตรงนี้อยากให้พวกเรามาเห็นผลงานของเรา นะครับ อีกสิ่งหนึ่ง ผมเองเป็น หัวหน้าชุดในการเข้ามา จับลุงพลในวันที่ ได้รับสั่งการจากผู้บังคับบัญชานะฮะ ในกรณีที่มีคนคนหนึ่งเขาร้องเรียนไปที่จังหวัด เราก็ได้มาดำเนินการตามกฎหมาย ซึ่งมันเป็นกฎหมายเล็กๆน้อยๆพื้นที่ก็นิดหน่อยแต่ถามว่าผิดกฎหมายไหมมันผิดนะฮะ แล้วข่าวมันก็กระจายออกไปสู่ สังคมโลกสังคมประเทศ ภาพลักษณ์ของจังหวัดมุกดาหาร โดยเฉพาะบ้านกกอกเนี่ยมันออกมาในรูปในเชิงลบซะมากกว่า ในภาพลักษณ์ในเรื่องเจ้าหน้าที่ป่าไม้กับประชาชนนะฮะ ผมก็เลยมองว่ามุมมองผมว่า เอาบ้านกกอกนี่แหละเป็นเป้าหมายหลักในการที่จะ แก้ไขปัญหาในเรื่องภาพลักษณ์ ของป่าไม้เองก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของผม ว่าเหมือนมารังแกประชาชนอะไรทำนองนี้นะฮะ แต่จริงแล้วมันไม่ใช่นะฮะ เราอยากจะให้ ชาวบ้านโดยเฉพาะกลุ่มยูทูบเบอร์ประชาชนที่หันไปเป็นยูทูบเบอร์ ของกกอกเนี่ย ท่านเป็นคนหนึ่ง ที่อยู่ในพื้นที่ป่าและก็ช่วยสร้างป่าโดยเฉพาะ ป่าแห่งนี้ นะครับ และในบริเวณรอบหมู่บ้านของท่าน ผมได้คุยกับ ท่านทนายสมเกียรติคุยกับหลายๆคนที่เป็นผู้นำตรงนี้ว่า ท่านอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ฝั่งซ้ายคืออุทยานแห่งชาติภูผายน นะครับ400,000 กว่าไร่ จุดที่น้องชมพู่ไปเสียชีวิตนั่นแหละครับ จุดนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะ ผมก็เลยคุยบอกว่าเอ๊ะทำไงเราจะให้ทางหมู่บ้านกกอกเนี่ยไหนๆเรามีชื่อเสียงทางด้านยูทูบเบอร์แล้วเนี่ย มาช่วยงานด้านป่าไม้กันหน่อย นะครับ ผมเสริมกิจกรรมหารือกับทนายสมเกียรติบอกว่านอกจากจะถ่ายเกี่ยวกับเรื่องภายในครอบครัวแล้วเนี่ย เราไป ช่วยออกไปทำกิจกรรม ไปดูน้ำตกตรงนั้นนะครับ ไปดูซิว่าไอ้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐานเขากำลังทำซาฟารีอยู่เนี่ย เขาปล่อยสัตว์ป่าไปแล้วประมาณ3 ครั้ง1,000 กว่าตัวนะครับ มีทั้งสัตว์ใหญ่สัตว์เล็ก ตอนนี้สัตว์ป่ากำลังพลุกพล่าน เดินโชว์อวดสวดทรงให้เราเห็นได้โดยตามธรรมชาติ ซึ่งจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของตำบลกกตูม ท่านคงไม่รู้ อยู่ห่างจากบ้านที่ท่านอยู่ไม่กี่กิโล เคยได้ยินไหมครับ บ้าน แก่งนาง ห้วยตะเปิด ครับ ไปดูให้ผมหน่อยครับเนี่ยพากันไปชวนไปคนไหนเป็นดาราเนี่ยอย่าอยู่ในบ้านถ่ายแต่เรื่องต่อท่อ PVC ขุดบ่อ พรวนดินให้อาหารไก่ ผมว่าโอเคล่ะในจุดนั้นมันก็เป็นวนไปวนมานะ
เขาให้ถ่ายอยู่นะ
ถ่ายครับ คุณไปแล้วประสานนี่หัวหน้าเจ้าหน้าที่เขาก็มาเนี่ยที่เป็นพิธีกรเนี่ยประสานไปเลย แล้วพากันทำกิจกรรม คนที่มาเยี่ยม จากต่างจังหวัดมาเยี่ยมบ้านกกอกเนี่ยเข้ามาหาเราแล้วเขาไม่รู้จะไปไหน ต่อไปนี่ทำลูปการท่องเที่ยวให้เขาหน่อย ว่าคุณมาจุดนี้แล้วคุณชอบซื้อหวยใช่ไหม คุณก็ไปโน่นเตางอยใช่ไหมไปหาอาจารย์พล แต่ถ้าคุณชอบแบบเนี้ยแบบวัดป่าริมทานแบบวัดดีๆอย่างเงี้ยคุณก็มาทำบุญได้ คุณจะไปที่อีกที่หนึ่งก็คือหลวงปู่อม ก็สาขาเดียวกัน
จ้า
นั่นยิ่งโอ้โหเงียบสงบทำงานแบบโอ้โห
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดบ่มเพาะเกจิอาจารย์
คุณยายด้วยเจ้าค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้
นะครับ พระอาจารย์แบนได้ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์
ช่องบุญรอดพาเฮง
ลูกศิษย์ลูกหาของท่านท่านทำไมถึงต้องการความสงบวันนี้ท่านอาจจะจุกจิกกวนใจหน่อยนึง
บุญรอดพาเฮงค่ะ บุญรอดพาเฮงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หลานคอยในเด้อ
เพราะว่าข้อห้ามเยอะ ผมก็เห็นใจท่าน
แล้วก็
แต่แหล่งตรงนี้เป็นแหล่งที่ศักดิ์สิทธิ์
เชิญเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของคุณยายจำลองด้วยเจ้าค่ะ
เป็นแหล่งที่กำลังบ่มเพาะสร้างเกจิ
ขอขอบคุณล่วงหน้านะเจ้าค่ะบ๊ายบาย
สร้างพระที่บริสุทธิ์ เพื่อ ที่จะจรรโลงชาติบ้านเมืองและก็พวกเรา